ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากมากๆครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ แต่ที่พบกันไม่ประจำครัวคุณต๋อย
ยก
ยก
ยกทัพ
ทัพ
ทัพ
บอกเลยครับว่าเรารู้สึกปลาบปลื้มและดีใจเป็นอย่างยิ่ง
ขอบคุณไหม
ขอบคุณเลย
ขอบคุณ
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 มากครับ
ครับ
ครับ เพราะว่าทุกคนให้ใจกับพ่อค้าแม่ค้า
ใช่
ทุกคนให้ใจกับกิจกรรมของเราเพื่อให้ทุกคนนั้นมีเงินหมุนเวียนในการใช้ชีวิตกันต่อไป
และที่ชื่นใจที่สุดพูดตรงๆเลยนะและที่เวลามาบอกเราว่าเนี่ยฉันตามครัวคุณต๋อยไปทุกที่เลยนะ
โอ้
อันนี้ชื่นใจจริงๆนะแล้วก็มีพี่น้องแบบนั้นจริงๆกับเราและที่สำคัญที่สุดเลย
ขอบคุณ
คำที่เราชื่นใจที่สุดเลยเออครัวคุณต๋อยอร่อยจริงๆดีใจ
ขอขอนิดนึงได้ไหมครับขอนิดนึงอย่าไปลุมครัวคุณต๋อย
เออ
Selected กันแบบเยอะขนาดนี้นะไม่ไหวเพราะเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะมีน้ำพริกปลาสลิดนางงามไปตั้งอยู่แล้วลุมลุมกัน
โอ้โหลุมลุมมาช่วยลุมเถอะอ๋อเหรอ
หมดหมดตะวันเลยนะพี่กะ
เฮียตีอีกต่างหาก
ทำไมอ่ะทำไม
โอ้ยเฮียตีแหนม
เฮียตีฮิโนกิ
เฮียตีนี่แทบจะนอนบนเตียงเลยนะ
เออทั้งเตียงทั้งแหนมแกมีหมดเลย
ไม่แหนมแกอร่อย โอ้
ไปกันนะครับ
ไปนะ
ครับ
สิบสามถึงสิบแปดตุลาคมนี้นะที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล
ใจเย็นๆ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดอโศกบี
อโศก
ที เอส ก็ได้ เอ็ม อาร์ ที ก็ได้
ครับ
เรามีร้านค้าแบบจัดเต็มเหมือนเคยอย่าพลาดนะครับดีใจดีใจที่ไปกัน
นะ นะฮะ
หรือว่าถ้าใครอยู่ที่บ้านแบบว่าดูรายการของคุณต๋อยอยู่แบบแหมอยากจะเห็นไม่ยังไงสั่ง Shopee ก็ได้
เออ ได้
อ่า Shopee นะสะดวก
เออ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 
อันนี้บางที
สบาย
เออ
บางทีบางท่านน่ะเรียกว่าไปไม่ได้อะ
เออ
อ่า
อาจจะติดภารกิจบ้าง
ใช่ใช่
ครับครับ
หรือว่าอาจจะทำงานอยู่แล้วแม่จะกินน่ะ
อ่า
อ่า
แม่จะกินอย่างนี้ไม่ต้องห่วง
เข้าไปดู Shopee
Shopee เข้าไปดูแล้วสั่งได้เลยจิ้ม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  Shopee จัดการให้เสร็จ
อ่ะ
ใช่
ครับกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ
เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยแต่สำหรับท่านที่เกิดบอกว่าเฮ้ยอยากไปต่างจังหวัดอ่ะ
นะ เฮ้ย ไปไหนดีครับ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้แบบว่ากำลังจะเข้าจังหวัดอุบลแล้ว
อ้าว อ่าและคุณตภพถ้าเกิดไปอุบลจะต้องทำยังไง
เออ
อ้าว
โอ้อันนี้
อะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่ามาร้านนี้ร้านนี้
ร้านนี้ดังมากร้านดังมาก
ถ้าไปอุบลราชธานีแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิด
ว่า
ห้องอาหารอินโดจีนจังหวัดอุบลราชธานีร้านนี้หาง่ายนะครับตั้งอยู่ที่ถนนสรรพสิทธิ์นะครับตรงข้ามกับสรรพสิทธิ์ซอยสามครับหรือแค่ปักหมุดและพิมพ์คำว่าห้องอาหารอินโดจีนอุบลก็จะเจอเลยครับ ร้านนี้นะครับการันตีความอร่อยมาห้าสิบปีแล้วนะครับเริ่มจากคุณยายต่อด้วยรุ่นของคุณพ่อคุณแม่ปัจจุบันนะครับคุณหนอยและพี่ๆน้องๆเนี่ยเป็นรุ่นที่สามนะครับช่วยกันรักษาคุณภาพรสชาติและมาตรฐานสืบทอดสูตรมาได้เป็นอย่างดีเลยครับและเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่อยู่คู่กับเมืองอุบลมาอย่างยาวนานเลยเมนูในร้านนะครับมีให้เลือกเยอะครับทั้งปากหม้อ ขนมเบื้องยวน กุ้งพันอ้อย และเมี่ยงทอด แต่ถ้ามาร้านนี้นะครับ ไม่กินแหนมเนืองถือว่าผิด เคล็ดลับนะครับ ต้องมีอาหารอร่อยอร่อยให้ลูกค้าเลือกทั้งไทยภาคกลาง อีสานและยวน จะได้มีรสชาติที่หลากหลายกินได้ไม่เบื่อครับ แผ่นแป้งวัตถุดิบหลักและน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ ที่ร้านทำเองทั้งหมด ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะนะครับที่ตกทอดมาจากรุ่นคุณยาย แถมผักสดๆ ก็มีให้กินแบบไม่อั้นเลยนะฮะ รับรองว่าปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหนมเนืองนะครับ มีขนาดทั้งเล็กกลางใหญ่ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อย ไปจนถึง สามร้อย บาท ห้องอาหารอินโดจีนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เปิด เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่มครึ่ง วันนี้อยู่ในรายการเลยครับ
นี่เลยนะครับ
แล้วบอกเลยว่า ของดีเมืองอุบลราชธานีเจ้าของร้านนำมาส่งถึงสตูอยู่นี่ครับผม
นั่งอยู่นี่แล้วนะครับนั่นแหละครับทั้งสามท่านนั่น
โอ้ สวัสดีครับ
น่ารักมาก
หน่อยป่ะ นั่นหน่อยป่ะ
หน่อย
คนนั้นใช่ไหมหน่อยใช่ไหม
พี่หน่อยครับ
พี่หน่อยพี่หน่อย
ถามจริงหน่อยพ่อแม่ตั้งชื่อไงหน่อยก็ไม่หน่อยนะไม่หน่อย
ฮะ มันจะ
น้อยก็ไม่
ถ้างง
น้อยก็ไม่
น้อยนะ
ถ้างงน้อยก็ไม่น้อย
น้อย
น้อยหน่อยก็ไม่หน่อย
หน่อยก็ไม่
หน่อยหน่อยนะ
ชื่อหน่อย
หน่อย ร้านเธออร่อยจริงๆ
ใช
ดังมาก
ฉัน่พูดจากใจจริงและเนี่ยขอโทษนะเธอไม่กินก็ไม่ได้
ร้านนี้เป็นร้านต้อนรับแข
อ่า
โอ้โ
กบ้านแขก
ใช่ไหมล่ะ
แขกบ้าน
เมือง
ห
แขกเมืองเลย
เออ
ผมไป
โอ้โห
นี่นี่นี่อืม
ประกวดนางงามอ่ะผมก็แวะร้านแก
ใช่ไหมล่ะใช่ไหม
ใช่อ่ะทุกครั้งก็ต้องพาไป
คราวที่แล้วจ่ายเงินเขายัง
เอาจะโอ้โหโอ้โห นี่เอาอาหารมาให้แล้วจะมาทวงเงินกันเนี่ยฮะ
<laughs>
ร้านก็เป็นร้านที่แบบคลาสสิกมากนะ
อ๋อโอเคครับ
อ่าอันนี้ของพี่
ย้ำอีกทีหนึ่ง
อันนี้ของพี่
เก้าโมงนะฮะเก้าโมงจนถึงสามทุ่มครึ่ง
ครึ่ง
อืมนะฮะมา
อืม
เอาอะไรคุณเอาอะไรอ่ะโทษทีละอ่ะเอานี่ละไป
อืม
อุ้ยขอบคุณครับ
อืม
อืม
เวลาไปนะครับคุณผู้ชมครับ
อืม
ก็วางแผนดีหน่อย เพราะว่าคนเยอะ ร้านนี้คนเยอะนะครับ เพราะว่าเขาดังจริงเวลาใครไปนู่นนี่จากพวกเราเวลาขึ้น
คนเยอะคนเยอะ
ไปทำอีเวนต์ก็ต้องแวะเนี่ย
จากบ้านอย่างเมือง
โอ้โห
รวม
สุดยอด
อืม ไม่บอลเหรอ
อร่อยมาก
แล้วเขาทำเองหมดเลย พวกแผ่นแป้ง พวกน้ำราดอะไรพวกนี้
ใช่
น้ำจิ้มเขาอร่อย เอาผักมาจิ้มน้ำจิ้มก็กินเพลินแล้วเป็นร้านที่แบบเขามีแบบเขาเรียกมีอายุในการทำเมนูนี้มายาวนาน
สำหรับผมเนี่ยน้ำจิ้มเขาแตกต่างไม่เหมือนคนอื่น
ใช่
มันเป็นอีกรสชาติหนึ่งมันอีกรสชาติผมก็ไม่รู้ว่ามันรสชาติอะไรนะแต่มันไม่ใช่เหมือนกับโดยทั่วไปผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นรสชาติยวนหรือเป็นรสชาติที่เรามาผสมใหม่หรือทำใหม่ผมไม่เข้าใจ
ฮะ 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 ฮะ
เป็นอะไรนะ
แบบดั้งเดิมครับ
แบบดั้งเดิมนี่เพราะฉะนั้น
แบบดั้งเดิมจะไม่หวานมาก
เพราะฉะนั้นให้รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆมันไม่เหมือนจริงๆท่านผู้ชมมันเป็นความแตกต่างไปอุบลก็อย่าลืมไปร้านเขาแต่ถ้ายังอยู่กรุงเทพ
ฮะ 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 อ่ะอ่ะอ่ะอย่าลืมครัวคุณต๋อยยกทัพ
ครับ
วันนี้จนถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้
ที่ไหนอะ
ศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด อโศก Next Station อโศกไป บี ที เอส ใต้ดินนะครับ ก็ไปสถานีสุขุมวิท
จัดเต็มความอร่อยกว่า
อ่า
เยอะแยะเต็มไปหมดแล้วยังมี Shopee ด้วยพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ใช่ครับ
ช่วงนี้นะครับมาพบกับผู้หญิงยืนหนึ่งครับพี่ปอปุญญวีฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่บอยสวัสดี
แหม
สวัสดีค่
ครับ
เรียกผิดไปต้องเรียกว่าน้องปอนะฮะ
ะ อุ้ยตายแล้วน่ารัก
มีเคล็ดลับอะไรที่แบบทำให้ตัวเองนั้นยังดูดีขนาดนี้
อุ้ยใส่ใจตัวเองเยอะเลยพี่เมื่อก่อนไม่ดูแลตัวเองเดี๋ยวนี้นะ
อะไรบ้าง
เลือกกินอาหารมาออกกำลังกายตลอดเล่นโยคะตลอดทุกวัน
อ่าอืม เอาหง
แต่เดี๋ยวนี้สบาย
เป็นอะไร
ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
อ่าไม่ต้องพูดเยอะเลยเอาโปรโมชั่นเถอะ
โอ้จริง ๆนะ โปรโมชั่นดีมากคือถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี หนึ่งชุดนะคะห้ากล่องราคาเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ แถมรับกาแฟถั่งเช่าอีกหนึ่งถุงหนึ่งถุงเนี่ยมีห้าซองที่เห็นอย่างนี้
นี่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 
แต่พิเศษสุดๆนะ สั่งซื้อสองชุด รับถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี เพิ่มไปอีกสองกล่อง รวมเป็นสิบสองกล่อง สองพัน บาท
เขาจำกัดสิทธิ์ในการซื้อท่านละไม่เกินสองชุดแต่ไม่จำกัดสาย
ถูกต้อง โทรเลยค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่า ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด
มีแอดนำหน้าด้วย
นี่ หรือว่าอยากลองก่อนหนึ่งกล่องก็ได้ราคาเพียงสามร้อยบาท
นี่
สามร้อยบาท
โอ้โห
ใช่หรือว่าเอาแบบสะดวกสะดวกนะ
อ่ะ
ไปเซเว่นอีเลฟเว่นหน้าปากซอยเลย
เออ
มีแล้วเหรอ
เออ
สี่แคปซูล
เท่าไหร่ฮะ
สี่สิบเก้า บาทค่ะ
เขาไม่ได้บอกว่าเขามีดีอย่างเดียวเขามีรางวัลด้วยอ่า
ใช่พี่โรงงานเขาก็ได้รับมาตรฐาน จี เอ็มพี
อันนี้สำคัญ
นะคะ ใช่หรือว่ามีเครื่องหมายฮาลาลชาวมุสลิมทานได้
ทานได้
ปีที่แล้วเนี่ยได้รับรางวัลสินค้ายอดขายดีจาก เอฟ ไอ Asia สองพันสิบเก้า
สุดยอด
นะคะ หรือเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ได้รับรางวัลสินค้าขายดีจากวัตสัน ล่าสุดรับเพิ่มอีก สอง รางวัล
ครับผม
ก็คือ Top Brand Award ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ ASEAN Top Quality Award สองพันยี่สิบ
อืม ยังมีหลายคนในวงการ
เยอะทานกันเยอะมาก พี่ยิ่งยง พี่วิลลี่ เสนาหอย พี่หมู พี่ไฮอาภาพร พีเคครูสลานายโยง พี่ไทย
โอ้
พวกนี้ทำงานหนักกันทั้งนั้นเลย
ท็อป
พี่ไทยไปแจกของในหลังๆมาชาวบ้านนี่อยากได้ถังถังเช่า
อยากคุณเพียงแค่ยกโทรศัพท์มาเลยนะครับ
ซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี หนึ่งชุด ห้ากล่อง ราคาเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ แถมกาแฟถั่งเช่าไปอีกหนึ่งถุงมีทั้งหมดห้าซองในหนึ่งถุงนะคะ หรือว่าพิเศษสั่งซื้อสองชุด
ครับ
รับถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี เพิ่มไปอีกสองกล่อง รวมเป็นสิบสองกล่องในราคาสองพัน
โอ้โห
บาทเท่านั้น จำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินท่านละสองชุด แต่ว่าไม่จำกัดสายนะคะ โทรมาที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่า ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด ค่ะ ต้องบอกเลยว่าถั่งเช่ายิ่งยงนี่เป็นหนึ่งในใจปอจริงๆนะคะถูกต้อง
อย่าลืมนะครับโทรทันที ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดหรือไลน์
หรือ add ไลน์ แอลพีแปดแปด
แอลพีแปดแปด เดี๋ยวจะไปโทรก่อนนะขอบคุณนะครับคุณปอคร
อ่าค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอับคุณค่
บ
โทรเลย
ะ
ครัวคุณต๋อย